ภาพโดยทุกคนได้ และตอนนี้กำลังขึ้นปางไสยา
ปะปะดาปะปะจาดิดาดา ปะปะดาปะปะจาดิดาดา จาดาจาจาดิดาดาปะปะดาปะปะจาดิดาดาปะปะดาปะปะจาดิดาดาปะปะดาปะปะจาดิดาดา
เอาละครับวันนี้ผมจะพามาไหว้ พระเจ้าทันใจนะครับ ที่วัดพระธาตุดอยคำ คือแบบว่า คนเยอะมาก แต่ลานจอดรถก็โอเคนะครับทุกอย่างก็ดี นี่นะครับเราก็เดินเที่ยวได้มีของให้เลือกซื้อมากมายเลย เป็นแบบว่าของจุกจิกเต็มเลยนะฮะเดี๋ยวลองดูหลายอย่างเลยมีตะเกียบ มีหวีครับ เราก็มาถึงร้านดาวแล้วนะครับ ดาวแฮนด์เมด คือแบบว่า ของดีจริงราคาถูก นี่นะครับ
นี่ครับผมกำลังต้อง ทำการเดินนะไปหาเป็นพวก เตียงต่างๆนะครับ ซึ่งภารกิจอันนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ เราสามารถทำกันได้เองนะครับ